สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วันสุดท้ายเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน จากกรณีมิสทีนและมูลนิธิดรอมรเทพดีโรจนวงศ์เปิดให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อรับเงินสดครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาท และกล่องยังชีพโดยมีการเพิ่มทุนเป็น สิบ ล้านบาทจากเดิม สี่ ล้านบาทเงื่อนไขการลงทะเบียน หนึ่ง เปิดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย สอง ผู้ได้รับทุนจะต้องลงทะเบียนชื่อที่อยู่ จะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อบัญชีธนาคาร สาม ผู้ยื่นความจำนงขอรับทุนต้องระบุผลกระทบที่ได้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณามอบทุน สี่ หลักเกณฑ์การพิจารณาของคณะกรรมการจะพิจารณาจากรายละเอียดผลกระทบ ที่ผู้ลงทะเบียนแจ้งเข้ามาที่เว็บไซต์มิสทีนสู้โควิดเท่านั้น โดยเน้นหลักการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนมากที่สุด ซึ่งการพิจารณามอบทุนให้สิทธิการรับทุนหนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งทุน และการพิจารณาของคณะกรรมการมูลนิธิถือเป็นที่สิ้นสุดการลงทะเบียนมี สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม สอง คลิกผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม สาม สแกน คิว อาร์ Code ใต้ภาพ ทั้งนี้สามารถลงทะเบียนได้วันสุดท้ายวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา โดยจะประกาศผลวันที่ สิบเก้า สิงหาคม และประกาศผลครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ตามลิงก์ที่ระบุ อย่างไรก็ตาม มิสทีนสู้โควิด เปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน บาท วันสุดท้ายถึงเที่ยงคืนวันนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ